การรับเงินรายการใดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สามารถใช้หลักฐานการรับโอนเงิน การนำฝาก หรือรายการจ่ายเงินแทนของกระทรวงการคลังแทนใบเสร็จรับเงินได้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยเรามาพูดคุยในระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันต่อนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เป็นเรื่องของการใช้หลักฐานแทนใบเสร็จรับเงินในรายการต่างๆนะครับ เช่นหลักฐานการรับโอนเงิน การนำฝาก หรือรายการจ่ายเงินแทนของกระทรวงการคลัง ซึ่งใน 3 ข้อต่อไปนี้เนี่ยสามารถใช้แทนใบเสร็จรับเงินได้ ตามข้อ 9.1 ของระเบียบนะครับ ก็ได้แก่ 1เนี่ยรายได้ที่รัฐจัดสรรหรือเงินอุดหนุนให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2. ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคาร 3. เงินที่กระทรวงการคลังเนี่ยจ่ายแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตรงนี้สามารถที่จะใช้หลักฐานการรับโอนเงิน การนำฝาก หรือรายการจ่ายเงินแทนของกระทรวงการคลังเนี่ยแทนใบเสร็จรับเงินได้ ไม่ต้องใช้ใบเสร็จรับเงินนะครับใน 3 รายการนี้นะครับ